อย่าคิดนะว่าตัวเองยังสาวยังสาว เพราะแม่เนี่ยเป็นมาแล้วชะลอความชราของแม่เท่านั้นเอง
ใช่ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อย่างที่ทุกคนคอมเมนต์มาถามกันเยอะมากๆนะคะว่า
อืม
เราสองคนดูแลผิวหน้ากันยังไงเนาะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ว่าทำไมแม่ยังดูสาว ยังดูสวย ยังดูแบบสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทุกคนถามมาเยอะมากว่าแม่ใช้ product อะไร หรือว่าแม่มีวิธีดูแลตัวเองยังไง แล้วก็
อืม
แม่สอนเรายังไงบ้างในการให้เราอะดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเรามีใช้เคล็ดลับอะไรบ้าง
อืม อ่าใช่
เนอะก็
โอเค
เดี๋ยวไปฟังกันนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยค่ะ ไปฟังกันงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มคุยกันเลยนะคะว่าแม่เริ่มดูแลตัวเองยังไง
อืม อ่าได้ได้แม่เนี่ยนะคะบอกเลยว่าดูแลตัวเองแบบง่ายๆเลยนะคะคือทานน้ำเยอะๆนะคะพยายามตากแดดให้น้อยนี่ของแม่นะตบเช้าเย็นด้วยครีมที่เราคิดว่าสมวัยกับตัวเราแค่นั้นแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอก็คือนอนเนี่ยให้เพียงพอแล้วแม่เองเนี่ยก็จะคอยสอนเขาเสมอเพราะคนเนี้ยจะบอกให้โอ๊ยไม่เคยดูแลตัวเองเลยเล่นกีฬานี่นะกลับมาบ้านปุ๊บนี่นะคะดำเกรียมมากไม่เคยใช้ครีมไม่เคยใดๆทั้งสิ้นแม่ต้องมานั่งบอกลูกวันหนึ่งลูกจะรู้นะถ้าลูกไม่บำรุงหน้าตาตัวเองตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยนะพอแก่ตัวไปแล้วเนี่ยมันฟื้นฟูยากเพราะนั้นแม่ก็เลยจะปลูกฝังเขาให้เขารักหน้าตัวเองรักร่างกายของตัวเองเนี่ยแหละค่ะลูกบอกสิคะว่าตอนนี้แม่เนี่ยพยายามให้ลูกเนี่ยบำรุงผิวพรรณด้วยอะไรคะ
เนาะ ตอนแรกอย่างที่บอกว่าย้อน อันนี้คือย้อนกลับไปแบบตั้งแต่แบบเรียน
อืม
high school เรียนอะไรอย่างเงี้ยเลยนะว่าแบบที่ไม่ได้ดูแลตัวเองอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวทุกคนจะงงว่าไหนเห็นแบบว่า
อืม อืม
ดูตอนนี้แบบบ้าสกินแคร์บ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือย้อนกลับไปอันนี้ตอน
อ่า ย้อน
high school ก็คือไม่แตะใดๆทั้งสิ้นแม้กระทั่งแบบครีมกันแดดก็คือไม่ลง
ไม่ยอมเลย
ไม่ทาครีมกันแดดตัวก็คือไม่แตะเลยเพราะรู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนะไม่ชอบอะไรเงี้ย
ใช่ อืมอืม
แล้วก็เล่นกีฬาคือเราเล่นกีฬาหนักมากก็คือเตะฟุตบอล1 2ก็คือ
หนักมาก ใช่ ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำเทนนิส
อืม อืม
ซอฟต์บอลคือเล่นทุกอย่างที่กลางแจ้ง
ใช่
แล้วก็เล่นทุกอย่างที่ทำลายผิว
จริง
มากๆคือด้วยความที่เด็กอ่ะเราก็รู้สึกว่าเรายังไม่ได้รักสวยรักงามยังไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องเอาใช้ใบหน้าเราก็เลยรู้สึกว่ามันยังไม่จำเป็นที่จะต้องดูแล
อืม อืม
วันหนึ่งเราเข้ามหาลัยเราเริ่มทำงานเราเริ่มอะไรเงี้ยเราก็ต้องเริ่มหันมาดูแลตัวเอง
อืม อืม ใช่ใช่อืม
มากขึ้นก็ต้องเริ่มแบบหาครีมบำร
ใชุ
งต้องเริ่มแบบหาว่าแบบเราควรใช้อะไรที่เข้ากับหน้าเราทำให้เหมือนฟื้นฟูผิวที่เราเคยทำร้ายมันมาตอนเด็กๆเลยอย่างเงี้ย
่ อืม เขามาปรึกษาเองนะ
อืมก็คือ
เดิมนี้ไม่เคยเลยเข้ามาปรึกษาเอง
ก็เลยต้องเริ่มแบบถามแม่ว่าแม่ใช้อะไรบ้างเผื่อเราจะได้ใช้ตามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะอะไรคะถึงต้องมาปรึกษาเพราะเห็นหน้าแม่เป็นยังไงคะ
เพราะเห็นหน้าแม่แบบว่าแบบยังดูเปล่งปลั่งยังดูแบบ
อืม อืม
สดใสอะไรเงี้ยแล้วคือเราก็ไม่ได้อยากให้หน้าเราหมองคล้ำหรือว่าแบบหน้าเราแก่ก่อนวัยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเริ่มมาดูแลตัวเองก็เลยถามแม่ว่าแม่มี
พูดเพราะ อืม อ่า
product อะไรหรือเปล่าที่แม่ใช้แล้วแบบแม่ชอบแม่อยากแนะนำอะไรเงี้ย
เอาเลยนะตอนนี้เนี่ยนะแม่บอกเลยว่ามี product หนึ่งเนี่ยนะดีมากสำหรับหน้าแม่เรารู้สึกเลยแม่เนี่ยรู้สึกเลยด้วยตัวเองเลยว่ามันหน้ามันนุ่มขึ้นแต่งหน้าติดขึ้น
อืม อืม
แม่ก็เลยบอกเขาบอกว่าเนี่ยลูกวันหนึ่งน่ะแม่เนี่ยไปเจอพี่เกรซ
อืมพี่เกรซมหาดำรงกุลนะคะ
แม่ก็ไปทัก พี่เกรซมหาดำรงกุลที่เป็นดารานะคะบอกลูกทำไมหน้าลูกดีมากเลยอะลูกเนียนมากเขาบอกคุณแม่เชื่อหนูไหมหนูใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งหนูอยากแนะนำคุณแม่เลยถ้าคุณแม่เห็นว่าหน้าหนูดีนะคุณแม่ไปซื้อเลยค่ะมีขายที่บูธอ่ะไหนลูกบอกสิคะอันนั้นคืออะไรเอ่ย
อ่ะ เดี๋ยวเราขอโชว์กันก่อนนะคะนี่คือตัวนี้
อ่า อืม
นี่เห็นกันไหมทุกคนขวดเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายสะดวกมากๆนะคะ
มันไม่ได้ว่าช่วยจะทำให้แม่สาวด้วยผิวพรรณสาวนะไม่ใช่แค่ว่าเขาช่วยชะลอวัยแม่
อืม
บอกเลยผิวพรรณแม่เนี่ยรู้สึกเลยว่ามันชุ่มฉ่ำขึ้นคนแก่เนี่ยผิวมันก็เหี่ยวและก็แห้งไปตามวัยก็ได้ตัวเนี้ยมาช่วยอ่ะลูกดูสิคะ
เดี๋ยวอธิบายก่อนตัวนี้ชื่อว่า
อืม
Artemis นะคะทุกคนนี่ Artemis Super Concentrate นะ
อ่า
เป็น Youth Recall EGF Super Concentrate
อือหือ อ่า
เป็นเนื้อเซรั่มอะทุกคนเป็นเนื้อแบบ
อืม
คือจะบอกว่าเนื้อมันบางเบามากๆเนี่ยถึงขั้นแบบว่าเป็นน้ำหยดเป็นน้ำเลยทุกคนดูนี่แล้วก็ซึมง่ายมากๆไม่มีน้ำหอมไม่ผสมสีไม่มีพาราเบนก็คือเหมาะกับผิว
อืม ซึมง่าย อืม
sensitive แบบเรามากๆแล้วโดยเฉพาะอย่างเราที่เราแบบแต่ก่อนไม่ชอบแบบอะไรที่แบบเหนอะ
อืม
เหนอะเหนอะนะ
เหนอะหนะทั้งแม่ทั้งลูก
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยก็คือจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เรามากเพราะว่าสิ่งนี้เราจะลงก่อนแต่งหน้า
ใช่
แล้วพอลงก่อนแต่งหน้ามันจะยิ่งไม่ทำให้แบบ foundation หรืออะไรก็แล้วแต่มัน cakey จนเกินไปเพราะมันซึมเข้าผิวได้อย่างง่ายเลย
อืม แม่ชอบมากเพราะว่าแม่จะเป็นคนที่บอกเลยนะว่าจะไม่ค่อยลงอะไรเนอะเนอะเนอะนะอะไรเงี้ยแล้ว
เนอะเนอะนะนะ
เนอะเนอะนะนะนะเวลาออกไปข้างนอกแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันไม่สบายไม่สบายหน้า
ไม่สบายผิวแต่อันเนี้ยสบายผิวมากๆแล้วก็ตอนเนี้ยด้วยอายุ
เนาะลูกเนาะมันไม่สบายอืม อืม
ของเราเองอ่ะก็20ใกล้29แล้วแล้วพอถึงตกใจ
ว้ายตกใจ อ่ะตกใจอืม
จริงพอเริ่มอายุใกล้29อ่ะไอตัว growth factor ของเรามันก็เริ่มลดลงการผลิตคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มถดถอยลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หรือว่าแม้กระทั่งเวลาแบบเรารักษารอยสิวอ่ะทุกวันนี้คือพยายามที่จะต้องแบบ
อืม ใช่ใช่ อืม
ยั้งมือตัวเองไม่ให้แกะสิว
อืม
เพราะว่ามันฟื้นฟูยากมากกว่าแต่ก่อนแบบผิวเรามันไม่ได้อ่อนโยนเหมือนตอนแบบอ่อนเหมือนแต่ก่อนที่แบบว่าแกะสิวแป๊บเดียววันรุ่งขึ้นผิวหายแบบว่ามันเริ่มจางมันเริ่มหายอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้รอยดำมันอยู่นานมากๆอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งโดนแดดแต่ก่อนก็ขึ้นแค่กระเดี๋ยวนี้ก็มีฝ้ามีอะไรอย่างเงี้ยขึ้น่คือเริ่มพอเริ่มมันอายุมากขึ้นอะผิวมันเริ่มที่จะไปตามอายุ
ใช่ ใช่ หาย อืม ใช่ อืม ใช ใช่ อืม
คือมันไม่ได้ช่วยมันไม่ได้ชะลอมันไม่ได้ชะลอไปกับเราอะ
อืมมันไม่ชะลอมันไปก่อนเลย
มันไปก่อนเราถ้าเราไม่ได้ดูแลหรือแม้กระทั่งถ้าสมมติเราเริ่มจะใกล้เลข3ริ้วรอยนี่ก็คือแบบปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าเวลาเราแบบส่องกระจกอะตอนนี้เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าก็เริ่มมีริ้วรอยตรงหน้าผากหรือว่าแบบมีริ้วรอยตรงคิ้วแบบเวลาขมวดคิ้วเครียดเครียดหรือว่า
ถ้าไม่ดูแลใช่ อืม อืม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  อืมอืม หางตา
หางตาเริ่มมาแล้วแต่พอเรามาใช้ตัวเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันอิ่มฟูมากขึ้นคือตัวริ้วรอยมันก็เริ่มตื้นขึ้นอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบหาย
อืม มันดีขึ้น
มันดีขึ้นคือมันตื้นขึ้นจากที่แบบตอนแรกๆเราแบบไม่ได้แบบสนใจการลดริ้วรอยเพราะเรารู้สึกว่าหน้าเราอ่ะมันไม่เห็นจะต้องมีไม่ต้องเริ่มบำรุงเลยเพราะเรายังไม่ได้เข้าวัย40หรืออะไรเราก็รู้สึกว่าเรายังไม่แก่ทุกคน
มันชะลอด้วย จริง อืมอืมอืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้สนใจ
มั่นมั่นมั่นอื
มันมากแต่ด้วยคนรอบข้างแบบเพื่อนๆทุกคนก็แบบเริ่มเตือนว่าแบบเฮ้ยแกก็ไม่ได้อ่อนวัยแล้วนะแกก็ต้องเริ่มดูแลแล้วนะว่าแบบ
ม อย่า อ่า อืม
มันเริ่มมีริ้วรอยมีเริ่มมีอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งเวลาเรายิ้มเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เริ่มมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็บอกว่าต้องเริ่มดูแลเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยตอบโจทย์มากๆเนาะเพราะว่ามันก็เริ่มแบบทำให้ริ้วรอยหน้าเราฟูขึ้น
อืมใช่แม่ก็คือแม่ขอแค่ว่าชะลอชะลอความชราของแม่เท่านั้นเองไม่ได้อะไรเลยอืม
ใช่เพราะ ว่าด้วยความที่โอเคแม่ก็อายุเยอะตัวเราก็เริ่มอายุมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยตัวแม่กระทั่งแบบคอลลาเจนหรือว่า
อืม อืม อืม
ไฮยา
อืม
แล้วก็ความยืดหยุ่นในผิวอ่ะมันเริ่มลดลงเริ่มถอยลงคืออายุมากขึ้นแต่แบบประสิทธิภาพของผิวเรามันเริ่มลดถอยลงอ่ะ
ใช่ จริงมากมากมันถอยไปทุกวัน
ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องดูแลมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาเราจะเลือกสกินแคร์อะไรเราก็ต้องแบบ
อืม
research ดีๆว่าอันเนี้ยมันตอบโจทย์ที่เราสองคนอยากได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ อืมอืม ใช่ใช่
แล้วอันเนี้ยมันดีตรงที่ว่ามันอ่อนโยนแล้วก็ได้การรับรองจากแพทย์นะคะว่าผิว
อืม
sensitive ก็ใช้ได
ใช้ได้
้เนาะ
แล้วแม่ชอบมากคือกลิ่นไม่ฉุนไม่มีกลิ่นเลยเพราะแม่เป็นคนเวียนหัวมากกับไอ้เรื่องกลิ่นต่างๆนี่คืออันนี้นี่คือตอบโจทย์จริงๆ
ใช่ไม่มีกลิ่น ใช่แล้วแม่เป็นคนแพ้ง่ายด้วย
อืมแพ้ง่ายมาก
ก็ถ้าแม่ใช้ได้ก็น่าจะผ่าน
ทุกคนน่าจะใช้ได้อ่ะอืม
เพราะว่าคือเราเองเราก็จะมีช่วงที่ผิว sensitive อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าใช้อันนี้ก็ยังไม่มีปัญหา
อืม อืม
เนอะ
แล้วแม่จะแนะนำเขาเลยว่าเขาเรียกอะไรอย่า อย่าคิดนะว่าตัวเองยังสาวยังสาวเพราะแม่เนี่ยเป็นมาแล้ว
ใช่
เพราะสมัยก่อนเนี่ยแม่จะคิดว่าโอ๊ยฉันยังสาวอยู่สาวอยู่เชื่อไหมว่าพออายุผ่านไปนะ30กว่านะอะไรอะไรทุกอย่างมันมาหมดแล้วพอเวลาเราจะไปฟื้นฟูแล้วมันยากอ่ะมันเหนื่อยแต่แม่เลยบอกว่ารีบซะรีบทำซะตั้งแต่ตอนนี้
ถูก ก็ต้องรีบดูแลตัวเองกันนะคะทุกคนก็
จริงอืมใช่
อันนี้ถ้าใครสนใจนะคะก็ไปหาซื้อกันได้นะคะที่ Boots หรือว่า
อืม
Shopee Lazada หรือว่าใน Line แอดของ Artemis เขานะคะ
ซื้อง่ายมาก
ซื้อง่ายมากใช่เพราะพอแม่แบบรู้มาจากพี่เกรซปุ๊บแม่ก็คือพุ่งตัวไปที่ Boots เลยจ้ะทุกคน
พุ่งตัวไปเลยไปบูธเลยจ้าใช่
เพราะว่ามันง่ายมากๆอ่ะหรือว่าถ้าใครแบบไม่มีเวลาว่างไปเดินช้อปปิ้งอะไรเงี้ยก็สามารถสั่งออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada แล้วก็
อืม อืม
Line Official เนาะ
ถูกต้องค่ะนี่แหละเรามาบอกสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะค่ะ
เย่ นี่แหละ ใช นี่ก็คือทิปส์เล็กๆของเราว่าเราดูแลตัวเองยังไงบ้างแล้วเราตอนนี้เราใช้
ใช่
product อะไรบ้างเนาะที่
ใช่ถูกต้อง
ช่วยทำให้ผิวเรายังดูอ่อนเยาว์นะคะทุกคน
อืม อืมอ่อนเยาว์แม่อืม
อย่างที่ทุกคนได้รับรู้กันไปนะคะว่าเราสองคนดูแลผิวกันยังไงเนาะก็อยากให้ทุกคนหันมาดูแลผิวกันเยอะๆนะคะแล้วก็ด้วยสภาพอากาศแบบของประเทศไทยแล้วก็มลภาวะมลพิษอะไรต่างๆเนาะก็อยากให้ทุกคนเริ่มมาดูแลกันเยอะๆนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าแก่เกินกว่าที่จะแก้แล้วอาจจะลำบากที่จะต้องแบบกลับมากู้หน้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็
อืม ใช่ อืม จ้ะจ้ะจ้ะ
ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ควรที่จะดูแลอย่าง
อืม
เนิ่นๆเนาะก็ไปดูกันได้นะคะแบรนด์ Adonis ในไลน์ของลดริ้วรอยอะไรต่างๆเขามีอีกหลาย
อืม
Product เลยเผื่อใครที่สนใจอยากจะมาเริ่มดูแลริ้วรอยแบบเราหรือว่าคนที่อายุไล่ๆกับคุณแม่ที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องริ้วรอยอยากจะใช้ก็ไปดูกันได้เพราะเขามีอีกหลายตัวเลยเนาะเผื่อเอามาใช้ด้วยกันแล้วมันจะยิ่งแบบ
อ่า ทำให้ดีขึ้นอีกอืม
ประสิทธิภาพดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ของเขานะคะ
ใช
วัน่นี้ไปแล้วค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย